สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดธรรมศาลานะครับ วัดหลวงพ่อน้อย อยู่ ตำบลธรรมศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเที่ยววัดธรรมศาลาแล้วก็ ชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อน้อยกันด้วยนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในวัดนะครับ นี่คืออุโบสถครับอุโบสถหลังที่สองนะครับที่ ผมถาม ทางกรรมการวัดนะครับนี่ครับ ทางเข้าวัดนี่เลย ไปครับเดี๋ยว เข้าไป ชมพระประธานภายในโบสถ์กันนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศภายในวัดโมวันนี้วันอาทิตย์ครับ นี่ครับก็จะมีตลาดครับตลาดเช้า ผมก็มาสายแล้วประมาณ สี่โมงกว่าสามโมงเกือบสี่โมงแล้วครับ สี่โมงเช้านะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมพระประธานภายในโบสถ์กันก่อน ไปกันครับ นี่เลยครับทุกคนครับ เข้ามาภายในโบสถ์แล้วก็โอ้โห นี่เลยครับ เข้ามาภายในโบสถ์แล้วก็ทำบุญสถานที่ทำบุญก็อยู่แถวๆนี้แหละครับ เข้ามาในโบสถ์นี่ก็ทำบุญได้ทุกอย่างเลย นี่ครับ ตักบาตรร้อยแปดก็มีนี่ครับด้านนี้เลย นี่เลยครับ พระประธานภายในโบสถ์วัดธรรมศาลา บูชาธูปเทียนทองก็ด้านนี้เลยนะครับ ครับ กว้างใหญ่ร่มเย็นดีครับเข้ามาด้านใน นี่เลยครับ แผนให้รับชม ด้านบน กว้างใหญ่สวยงามครับทุกคน นี่เลยครับ ครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ครับตรงนี้แหละครับนี่คือโบสถ์หลังที่สองของวัดธรรมศาลานะครับ นี่ก็คือ แผนที่ตารางครับสถานที่ทำบุญ จุดที่หนึ่ง จุดที่สองนี่ครับ รอยเท้าหลวงพ่อน้อยโบสถ์เฉลิมพระเกียรติแปดสิบปีแปดสิบพรรษา นี่ด้านใน นี่เลยครับ วัดธรรมศาลา อำเภอเมืองนครปฐมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์หลังแรกนะครับ แต่เขาไม่เปิดนะครับ ไม่ได้เปิด ทางวัดไม่ได้เปิดให้เข้าไปชมนะครับ เพราะอาจจะมีของเก่า อยู่ภายในวัดเพื่อความปลอดภัย นี่ เข้าไปด้านในก่อน ตรงนี้ เข้ามาด้านใน โอ้ ครับ นี่คือหลวงพ่อน้อยครับ ด้านในนี้ เข้ามากราบขอพร หลวงพ่อกันได้เลยครับ ตรงนี้ นี่ครับ ตกแต่งได้อย่างสวยงามครับทุกคน แผนให้ชมรอบๆนะครับ เลยครับ ไปครับ เดี๋ยวไปต่ออีกจุดหนึ่งครับ มีหลายๆที่เลยครับ ครับทุกคนครับ ตรงนี้ก็เข้ามากราบหลวงพ่อน้อยกันเรียบร้อยแล้วครับ เข้ามาด้านในนี้เลยนะครับ อนุสรณ์ภาวนากิตติคุณครับ ตรงนี้เลย เป็นศาลาครับ ศาลาหรือว่ามณฑปก็ได้ ใช่ครับ ไปอีกจุดหนึ่งครับ ตรงนี้คือ โอ้ ปิด ขอเชิญปิดทองรอยเท้าหลวงพ่อน้อย เพื่อความเป็น มงคล ของลูกหลาน โอ้ นี่ครับ นี่ครับ อืม นี่ครับ นี่คือรอยเท้าของหลวงพ่อน้อยนะครับ ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ ปิดทองแล้ว เดี๋ยวผมขอปิดทองก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปชมอีก น่าจะเป็นวัตถุมงคลแล้วครับตอนนี้ต่อไปคิวต่อไปนะครับ ครับผมปิดทอง รอยเท้าหลวงพ่อน้อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่ไม่ไกลกันแล้วครับ นี่ครับ นี่ มีโบสถ์หลังที่สอง หลังที่หนึ่งอยู่ใกล้ๆกันก็เป็นมณฑปของหลวงพ่อน้อยครับนี่ครับ เดินมาอีกนิดหนึ่งก็ เป็นที่ปิดทองรอยเท้าของหลวงพ่อน้อยนะครับ ใกล้ๆกันเลย ไปกันต่อครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา นี่ก็ครับนี่ แผนผังวัดธรรมศาลาครับนี่เลยโอ้โหจุดที่หนึ่งจุดที่สอง มีกี่จุดเอ่ย สิบแปดยี่สิบ โอ้ยี่สิบจุดเลยเหรอครับเนี่ย นี่นี่อีกครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น วัตถุมงคลแล้วครับ อ๋อวัตถุมงคลแล้วครับตรงนี้ อ๋อนี่เลยครับทุกคน หลวงพ่อน้อย วัดธรรมสามพันครับ อันนี้ พันห้า พยันก็มีครับพยันด้านใน แต่ไม่ทราบราคานะครับ อันนี้ รูปหล่อหลวงพ่อน้อย ราคาเท่าไหร่ พันห้าครับทุกคน อันนี้รูป รูปหล่อของ พระพุทธศิลา โพธิมงคล หนึ่งพันบาทครับ อันนี้คือ โอ้ ภาพรุ่นเก่า หลวงพ่อน้อย บูชาห้าพันครับนี่ นี่ครับทุกคน เป็นภาพรุ่นเก่านะครับ ห้าพันบาท อันนี้เป็นรูปภาพนะครับ แต่ ไม่ไม่ได้บอกราคานะครับทุกคน อู้นี่คือ สมเด็จผง อิทธิ เจต หลวงพ่อน้อย บูชา เจ็ดพัน บาทครับโอ้โหทุกคนครับนี่ครับ เจ็ดพัน บาทนะครับ วัดธรรมศาลาเหรียญหลวงพ่อน้อยนี่ครับ นี่คือรุ่นบูชาครู รุ่นบูชาครูบู ที่ระลึกในการสร้างอาคารเรียนวัดธรรมศาลา หนึ่งพัน บาทครับ นี่ก็น่าจะราคาเดียวกันนะครับ หนึ่งพัน บาทเหมือนกัน นี่เลยครับทุกคน สติกเกอร์กับรูปภาพ ยี่สิบ บาทครับ อันนี้ นี่ก็เหมือนกันครับ ภาพยันยอดมงคล เอ้ย พระ พระยันยอดมงกุฎเพชร พระพุทธเจ้า หลวงพ่อน้อย โอ้ นี่ครับ สามสิบ บาทครับ นี่คืออะไร ห้าร้อย บาทครับ ห้าร้อย นี่หนึ่งร้อยครับ เหรียญครับ เป็นเหรียญ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทก็มีเด้อมันจะเงาครับ มันจะเงา อ่า ตรงนี้ดีกว่าครับ นี่ห้าสิบ บาท นี่หนึ่งร้อย พวกเป็นเหรียญปิดตาครับนี่ หนึ่งร้อย บาทครับ นี่หนึ่งร้อย บาท อันนี้อีกเนื้อหนึ่งคนละเนื้อครับ สี่ร้อยครับนี่ สี่ร้อย หนึ่งร้อย อันนี้น่าจะเป็นคนละเนื้อครับ น่าจะเป็นเนื้อเงินหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ โอ้ แปดร้อยครับ แปดร้อย นี่ก็คือเหรียญ หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท สองร้อย บาท หนึ่งร้อย บาท นี่คือเหรียญ เหรียญหลวงพ่อสมศักดิ์ครับ สองร้อย บาท อันนี้เท่าไหร่เอ่ย ป้ายราคาไม่มีครับ <laughs> ไม่มีป้ายครับ น่าเสียดาย อันนี้สิบบาทครับ เป็นภาพเล็กๆครับ นี่หนึ่งร้อยบาทครับ อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทครับ นี่ยี่สิบบาทครับ ยี่สิบบาทจะเป็นพระผงครับ ยี่สิบบาท นะครับ วัตถุมงคลของ หลวงพ่อน้อยก็ไม่ ไม่ ไม่เยอะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็สามารถมาเช่าบูชากันได้เลยนะครับ อืม นี่ภาพคือภาพรุ่นเก่าๆครับ รุ่นเก่าๆ นี่ครับ หลวงพ่อสมศักดิ์ หลวงพ่อน้อยนี่ครับ แล้วก็หลวงพ่อน่วมครับด้านใน นี่ครับ ด้านในอีกก็เป็น หลวงพ่อพุทธสิหิงค์ครับนี่เลยครับ ครับขอพรกันได้ตรงนี้เลย นี่ครับ นี่ครับ ครับทุกคนครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมาก